เป็นที่ถามกันเข้ามามากมายครับสำหรับ Xperia รุ่นนี้ Xperia z one Compact หรือจะเรียกว่า Z one mini ก็ได้ครับ ที่ Z one mini และ Z one ธรรมดานั้นต่างกันอย่างไร เพราะดูจากภายนอกแล้วนั้นเหมือนกันเสียเหลือเกิน
The more that we take, the paler we get. I can't remember what it is we try to forget. The tile on the floor.
เราจะเห็นว่าการวางจุดช่องต่างๆนั้นมีการสลับที่กับ Z one ธรรมดาอยู่เล็กน้อย โดยมีปุ่มปลดล็อก เพิ่มลดเสียง ปุ่มชัตเตอร์ และช่องเสียบสายคล้องที่มีช่องว่างในการใส่เล็กลงกว่าตัวธรรมดา ทำให้อาจจะใส่ได้ยากขึ้นนิดหนึ่ง อีกด้านหนึ่งเป็นช่องเสียบสายชาร์จ และช่องใส่ memory เพิ่มได้สูงสุด หกสิบสี่ กิกกันเลยทีเดียว ถัดมาจะเป็นช่องเสียบกับ dock หรือหัวชาร์จแบบนี้ เพื่อจะได้ไม่ต้องไปเปิดช่องชาร์จบ่อยๆ ถัดมาเป็นช่องใส่ซิม และจุดแดงๆข้างๆ คือปุ่มรีสตาร์ทเครื่อง ในส่วนด้านล่างมีลำโพง ด้านบนมีช่องเสียบแจ็คกันน้ำ และด้านหลังมีกล้องและแฟลช แอล อี ดี ครับ บริเวณขอบเครื่องก็จะเป็นอลูมิเนียมแบบเดียวกับ Z one ธรรมดา ในส่วนด้านหลังที่อาจจะเป็นรอยขนแมวได้ง่าย แนะนำให้ติดฟิล์มทับลงไป จะแบบด้านหรือใสตามความชอบเลย และเป็นที่ยืนยันด้วย White Paper จาก Sony ที่บอกว่าส่วนด้านหลังนั้นไม่ได้ทำด้วยกระจกแบบด้านหน้า แต่ทำจากพลาสติกที่มีความทนทานสูง ซึ่งต่างจาก Z one ธรรมดาที่เป็นกระจกทั้งสองด้าน พูดได้เลยว่าตัว Z one mini นั้นจัดหนักทุกฟีเจอร์ของ Z one ธรรมดาที่ไม่ได้มีการลดสเปคแต่อย่างใด ทั้งตัว ซี พี ยู RAM เนื้อที่ตัวเครื่องก็เหมือนกัน เพียงแต่ถูกลดขนาดของเครื่องหน้าจอให้เล็กลงมาอยู่ที่ สี่จุดสาม นิ้ว ต่างจากตัวธรรมดาที่มีขนาด ห้า นิ้ว โดยหน้าจอ Z one mini หน้าจอจะเป็นแบบ เอช ดี ความละเอียด สามร้อยสี่สิบสอง พี พี ไอ ในขณะที่ Z one ธรรมดาจะเป็นแบบ Full เอช ดี ความละเอียด สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด พี พี ไอ ถ้ามองด้วยตาเปล่าก็คมชัดสุดๆทั้งคู่ครับ ถ้านึกภาพขนาดของเครื่องไม่ออกก็นำมาเทียบกับ iPhone ไฟว์ ดูจะเห็นว่ามีขนาดใกล้เคียงกัน แต่ Z one mini นั้นจะมีความหนากว่าเล็กน้อย น้ำหนักของเครื่องเบาใกล้เคียงกันทั้งคู่ครับ ส่วนในเรื่องของลำโพงของ Z one mini และ Z one ธรรมดานั้นมีระดับเสียงลำโพงความดังแทบจะเท่ากันเลย ส่วนเรื่องการแสดงผลสีของหน้าจอ Z one mini ก็มีการแสดงผลสีที่ดีขึ้น องศาในการมองกว้างขึ้น เมื่อเราดูหน้าจอในมุมเอียง ก็จะทำให้สีไม่ผิดเพี้ยนไปมาก เมื่อเทียบกับ Z one ธรรมดา ตัวมินินั้นจะแสดงผลสีได้ดีกว่าครับ ด้วยขนาดที่เล็กลงทำให้แบตเตอรี่ก็ต้องเล็กลงไปด้วย จาก สามพัน มิลลิแอมป์ลดลงมาเหลือ สองพันสามร้อย มิลลิแอมป์แต่ความที่จอเล็กนั้นก็ทำให้กินกำลังประมวลผลน้อยกว่า ทำให้อยู่ได้นาน ทดสอบความทนของแบตเตอรี่ด้วยการเปิดวิดีโอระดับ เอช ดี ทิ้งไว้ ปรับความสว่างสูงสุด ปรับเสียงสูงสุด ปล่อยทิ้งไว้ เป็นระยะเวลากว่า หก ชั่วโมงเกือบ เจ็ด ชั่วโมงที่เปิดให้เล่นวนไป เมื่อกลับไปดูแล้วแบตเตอรี่ยังคงเหลืออยู่ หกเปอร์เซ็นต์ การ test benchmark ก็แน่นอนครับแสดงผลกราฟิกที่ลื่นไหล ส่วนผลคะแนนที่ออกมาบวกลบไล่กันครับ เนื่องด้วยสเปคตัวเดียวกันในการเล่นเกมกราฟิกหนักๆก็ลื่นไหลเท่ากันกับตัว Z วัน ธรรมดาครับ และหลังจากที่เล่นได้ไปสักพักหนึ่ง เครื่องก็เริ่มอุ่นขึ้น ทั้งนี้เครื่องร้อนช้ากว่าตัว Z วัน ธรรมดาครับ ส่วนเรื่องสีของเครื่องจะมีทั้งหมด สี่ สีในขณะที่ Z วัน นั้นมีเพียง สอง สีคือสีขาวและสีดำ สิ่งที่ยังค้างคาใจ ถ้าลอกฟิล์มโรงงานโลโก้ Sony จะลอกหรือไม่ บอกได้เลยครับว่าลอกครับ ฟิล์มโรงงานจะแกะยากมาก เพราะฉะนั้นอย่าไปแกะออกมา แนะนำว่าให้ติดฟิล์มทับไปครับ สุดท้ายนี้ถามตัวเองได้หรือยังว่าเราชอบแบบไหน เราจะใช้ศักยภาพที่มันมีแค่ไหน เราจะจ้องตามใครบ้างไหม เลือกตามไลฟ์สไตล์ที่ตอบสนองความต้องการของคุณ Xperia Z one Compact ครับ